เจ้าพี่ กินเบาๆเลยก็หวังจะแตะ
มา
ขอโทษ
เฮ้ยพี่เยอะ
ไม่ตัวแล้วพี่ไม่ตัวแล้วไม่ตัวแล้วพี่แบม มันไม่ตัวแล้ว
ไม่ ช่างมัน
มันเห็นพี่แล้วนะ
ไปยิงน้องกูเลยอย่ามายิงกู โอเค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 โด
เบื่อนะ
เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก
ฮัลโหลเออ ฮัลโหลพี่
โคปาก
อุ้ยตกใจพี่ป๋อ
<laughs>
แม่งก็เปิด หูฟังซะดังสุดด้วยล่ะกำลังรอฟังเลย โอ้
อุ้ยถูกใจพี่ต่อ
ใจ ตอนแรกพี่โทนี่เขาจะเล่นด้วยแต่เขากดเลขห้องไม่ทันเลย
เหรอ
กูโคตรเบื่อหน้ากูโคตรเบื่อหน้าเบอร์สี่อ่ะ
ใช่ เขา โอ้โห อายุโอเคว่ะโอเค เอาเอา
เอ้ยโดดดีเฮ้ยโดดมาหลายตาแล้วดิ แล้วไม่มีใครเอานกมาด้วยนะ
อ่ะผมไงผมเอานกมาพี่ดูดิพี่ดูดี
ถ้าเอานกมามันจะขึ้นสีแดงไม่ใช่หรอ
แต่ผมไม่ได้ใส่ skill นกมาใส่ skill โลโบ
ไม่รู้หรอกนะ ไม่รู้หรอกนะ
ไปเล่นตรงอื่นไป
โอ้ยพูดเบาๆหน่อยพี่ หูฟังยิ่งดังเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
เฮ้ยแสบแก้วหู
แต่แก้วหูอะไรเสียงพี่ออกจะแบบนุ่มนวล
คอมดู
ใช่
เสียงสังหารนุ่มนวล
<laughs>
เสียงพี่จะนุ่มนวลแต่ถ้ากรี๊ดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
มันจะเป็นยังไงพี่กินไม่เป็นหรอก
รอหองเจอโปรกรีดคอแทบแตก
เออพี่ป๋อเผาดิเผาดิ
แล้ว
ไม่ต้องเผาเผายังไงก็ไม่ไหม้รุ่นเนี้ย
ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวเผาเขาไปเดี๋ยวเขาก็เผากลับ
อาปอบอกไม่ได้ โอ้ยทำไมมันเกลือจังเลยลงสีมาดิ
บวกหนึ่งบวกหนึ่งเกาะหนึ่ง เอ็นเคสก็บอกนี้มีลูกซอง
ปืนแบบ โอ้ แบบโอ้ยแบบพูดไม่ออก
ไม่เอาM500ให้กระบอกเดียวเลยอันนี้เจอขนาดเนี้ย
นั่นก็เกินไป
แม่
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
ก็
คงไม่เจอแล้วกุญแจ ไม่ ฉันตกบ้าน
โอ้โอ้เอออะไรเนี่ย
เธอเขาจะ รักเป็นกระเทยเขาก็รัก
เป็นกระเทยของกู
พี่จะบอกความลับให้พี่เป็นกระเทยนะ จริงๆ พี่ไม่ได้บอกใครเลย
ไอยพี่มีตัววิ่งลำ
ไหน
ข้างหน้าเห็นไหม
ไหน
ว่าแนว
กูไม่รู้มาไหนไหนล่ะทิศดิ
น่ะพี่นั่นน่ะทิศ15นั่นน่ะ
ตรงนี้ก็มี เอาเร็วไง
ใส่เลย โอ้อีอ่ะ กูใส่เลยตายกูก็จะเป็นคนดู
ไหนนะ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วสวยได้สวย ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่
ไม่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 
หลังเขา
เดือดเดือดเดือด
เขาหลัง
หลังหิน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 หนึ่งหลังเขา
หลังเขาหลัง เน็ตไม่เน็ตผม
แบบไหนไม่รู้แบบกูเขารัก ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เอาเฮ้ยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว ผมเบื่อเบอร์สี่เองอะไรพี่
ทำไมเราไปคนเดียวอ่ะ ทำไมน้องไปคนเดียวล่ะ
เก่งเกิน
ก็ว่าให้แต่น้องเขา
ผมเฮ้ยเอาเฮ้ยระเบิดใครเนี่ยระเบิดตัวเอง
เฮ้ย ตกใจระเบิดตัวเอง
แม่งกดผิด
เอ้า เบอร์สี่มันออกไปแล้วปะ
เอ้ยให้มันออกไปเถอะรำคาญ
น่า จะน่าจะน่าจะน่าจะ
โอ้โห ผมต้องไปสมัครเน็ตก่อนแล้วเน็ตผมไม่
เดี๋ยวเอาบาต่อ
ดี เออเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปเน็ต
เน็ตอบตที่ไหนเน็ตวัด มาแล้วสวัสดีครับสวย
พี่โดนเน็ตวัดไม่แรง
ๆอยากเล่นกับสาวบ้างอ่ะ
ผมเป็นผู้หญิง
ฮะ
เออพี่
พี่เป็นผู้หญิงพี่รู้ป่ะเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย เป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าเป็นผู้หญิงต้องไม่มีดุ้นนะอันนี้มีดุ้นน่ะ
ไม่มีพี่ดูผิดหรือเปล่า
ไม่มีเฉยเลยวะ เฮ้ยนี่ไง
งูหลาม
รอพี่แบมกูไปแล้ว ไหนวะพี่
มันอ้อมกำแพงอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
พี่อย่าเพิ่งตาย
ดาว
เดี๋ยวตายเถอะพี่นั่น เห็นพี่เอพี่แบมวิ่งหนีไป
กูโดนลุมอ่ะตอนเนี้ย
วิ่งหนีไป
พี่ตายหนึ่งพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ บนหลังคาน้องบนหลังคาได้ปะ
จะลุมใครก็เช็คประวัติก่อนไอ้น้อง พี่นั้นมือเก็บ
บนหลังคาบนหลังคามาช่วยหน่อย
เด็ดเด็ด เฮ้ยพี่มันเข้าไปในบ้านหนึ่งตัว
เฮ้ยไอ้พวกบุ๊บบ้าจริงกันเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
ตรงไหน
กูโดนลุมสอง ไม่ไหวว่ะ
บ้านอะไรพี่
คือแตกสองแล้ว โดนลูกซองมาคนละสองเม็ดอะขึ้นเลยขึ้นเลยน้องขึ้นเลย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 บอกเลยไหวเราพูดเลยว่าไหว
ฮะ
ถ้าตอนเนี้ยนะ
อยากเล่นด้วยอ่ะได้ครับเกมหน้านะ กดเข้าเล่นห้องให้ทัน
สัตว์ต้องเสียงหลงดิกู
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างบนบ้านพี่
ดูอยู่ในบ้านพี่
เอาอี ฉัน
น้องใจเย็นน้องมึงวาร์ปได้น้องมึงยิงรัวๆด้วย
เจอเขาจะ
ไปเปลี่ยนเน็ตเถอะ
หูจะแตกกี่รอบ กูขอโทษกูลุ้นฉี่จะลาดเลย ลุ้นฉี่จะลาด ว่าเปล่า อุ้ย SVD
โอ้ โคตร
ใจหนึ่งมันก็ยังรัก แต่ขอเล่นนี้ก่อนอยากเล่นนี้อ่ะ
พี่ลองให้ผมฟัง
ถือ
อยากฟังเพลงอะไร
AW โกโก้แล้วไปตายข้างบน
อยากอะไรก็ได้ที่พี่หยอด
นะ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 
ใจเย็นๆยังไม่ถึงเวลาพี่
ยังไม่ได้นอน
เสียง ที่ไหนวะ
โอ้ยยังไงมีตัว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 
ไอพี่แบม เอาพี่แบมพี่แบมเล็งหลังคาใจเย็นพี่
โดนกูไม่มีปืนไกลด้วยอีสัตว์นรก ว้าตายแล้วมาดิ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 มาช่วยพี่หน่อยพี่กำลังจะโดน
พี่
พี่เม็ดนึงเม็ดนึงเม็ดเดียว
อุ้ยมันชักแม็กหาพ่อ
เล็งพี่
โอ้ยดอก โอ้ยตายแล้วฉันว่า
ตัวนึงพี่กำลัง
อ้าวเหี้ยชักปืนยิงยายิงเฉย นี่
โอ้
จะมาโชว์ skill ว่าวให้ดูครับ
อายุ อายุเคเข้าสิง กระโดดยิงก็มา
แน่นอน
เรียบร้อย
หมดหมดหมด
เออ กู โอเค
แล้วว่าพี่ผมบอกแล้วถือบิวโกโก้แล้วไปตายโง่ซะพี่
อะไรครับอะไรครับ
ฮะ เออ
คนตายไม่มีสิทธิ์พูดครับคนตายไม่มีสิทธิ์พูด
มีลูกกระสุน
เฮ้ยระวังหัวระวังหัวระวังหัว
<laughs> เรียบร้อย
ที่บอกแล้วไม่ฟัง
พี่แบบ น่าจะพี่เป็นนะ
เบียร์
น่าจะ
หัวลูกกระสุนหน่อย
กระสุนอะไร
พี่ยิงยาพี่ยิงยาให้มัน
เออพี่มีปืนยิงยา
ยิงยาให้มันพี่
ผมไม่ชอบ ผมกลัวเข็มพี่อำยิงผม
เดี๋ยวพี่จะฉีดตูดให้
เรา โอเคได้ลูกกระสุนแล้ว
มันอยู่ตรงป้อมอ่ะ เกลียดมากเลยไอ้ป้อมกับไอ้ตูดเนี่ย
เลยพี่ผมว่าอ้อมขวาน่าจะรอดมากกว่านะ
เอ้ามันยิงไม่ได้
มันลงแล้วมันลงแล้วมันอ้อมไปทางเขื่อนแล้วน้อง เขื่อนน้องเออทางนั้นแหละ
ได้แล้ว เอ้ยแต่หัวไป หัวหรือนกวะ
ไม่ไหวนะ <laughs> หัว เล่นด้วยครับมาครับ วิ่งตรงคนแต่งอะใช่หรอ เตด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 ไม่ไหวนะไม่ไหวอะไร
ที่นี่คือจะมาขาว
โอ้ยนั่นไงยี่หายเลยมันอยู่ตรงนั้นนะยี่ ตรงนั้นแหละ
ใจเย็นพี่ใจเย็น เป็นหูจะแตกเพราะพี่
อุ้ยตรงนั้นจริงๆด้วย
บนบ้านน้องบนบ้านบนบ้านเยอะบนบ้านเยอะ เสียงโคตรดังเลยดีกว่า
พี่แบมไม่รอเลย โอ้โห
ใครยิงไม่รู้แต่กูจะรัด
นี่
โอ้ยอี
บ้านน้องบนบ้าน
อีอี โผล่มาดิ โผล่มา
บนบ้านนี้ก็มีน้องบนบ้านนี้ก็มีน้องระวัง
มึงจะชักแบ็คทำ
โอ้
กระโดดลงไปแล้ว
<laughs>
มาแล้ว
น้องกู
มา
พี่ชายเอ้ยพี่สาวลงมาแล้วพี่
เอ้ยเดี๋ยวไปแล้ว ชีตูดพี่ชีตูดมันชีตูดมัน
กูมือไวพออีดอกทอง ฉีดตูดอะไรกูก็จะตายอยู่แล้วนี่มึงก็ให้กูปั๊มยาเด็กไอ้สัตว์
ตูดมันพี่
มึงไม่ดูสภาพพี่มึงเลยฉีดตูดมันฉีดตูดมัน อุ้ยเหี้ยมึงจะเล่นระเบิดหาส้น
บนบ้านมีพี่ทางขวาพี่มีบนบ้าน
มาเป็นส่วนเลยกูอ่ะเนี่ย
บ้านบ้านสองชั้น
ไหนเออ โอ้ยมันโยนลงมาจากข้างบนมันโยนลงมาจากข้างล่าง
ไอพี่ระเบิดระเบิด
โยนอะไรของกูเนี่ย
มันโยนจากข้างล่างแล้วทะลุออกมาข้างบน
ไม่ได้มันโยน เยี่ย อย่ามาเล่นกับกูแล้วกูไม่อยากเล่นกับมึงเฮ้ยน้องอย่าให้พี่ตายนะพี่ตายนี่น้องต้องตายแน่ๆเลยเจ้าพี่
เอ้ยเพื่อน
กี้เบาๆเลยก็หวังจะแตก
มา
ขอโทษ
เฮ้ยพี่เยอะ
ไม่ตัวแล้วพี่ไม่ตัวแล้วไม่ตัวแล้วพี่แบม มันไม่ตัวแล้ว
ไม่ ช่างมัน
มันเห็นพี่แล้วนะ
ไปยิงน้องกูเลยอย่ามายิงกู นี่กูก็รักน้อง มึงตายดิไอ้เหี้ยมึงไม่ตายแล้วกูจะตาย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่มีคนหูจะแตกก็พี่หลายคนแล้ว ถูกต้องถูกต้อง เฮ้ย
แต่ว่าอุ้ย
บาเลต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 พี่บาเลตบาเลต
ช่างมันว้ายว้ายโอ้ยก็ไอ้เราก็มีอันนี้เอา
น้องมึงวิ่งไปแล้วพี่แบมฉีดตูด
ไปเลยนะ 1 2 3
เลยจากวงเรียบร้อยครับลงรถ
ไปดูตัวไหนมาวะน่ะ
อ้าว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 
มันเดินไปแล้วเลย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  มันเดินไปแล้วเลย
แล้ว ตัวข้าง
ส่งสายเขาเลยกูขอโทษ มันโดนเป็นร้อยร้อยร้อยแล้วอ่ะ นี่กูจะไอ้บอลมึงเลยไอ้สัตว์ มาดิ มาดิ
เอ้ยระเบิดนะเอ้ย
อีเอ้ยว้าย
เรียกบีบจังวะน่ะ
เอาเลยชาร์จเลยพี่ชาร์จเลยชาร์จเลยน้องกระโดดเข้าไปชาร์จที่ เป็นซุปเปอร์แมนไปจอยวอจอยวอ
โอ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยเขาไม่ได้เล่นอย่างนี้นะมึงเล่นอย่างนี้ได้ยังไง
พีพี่แบบทางรอบเดียว
ไปอ้าว
ไม่
กูเจ็บ